ทำไม ABA เนี่ยมันถึงสำคัญนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะฮะ สวัสดีครับพวกผมเจฟนะครับ วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้สื่อสาร เรื่องของเด็กพิเศษนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ ABA นะฮะ ABA ซึ่งมันย่อมาจาก Applied Behavioral Analysis นะครับ การวิเคราะห์พฤติกรรมประยุกต์นะฮะ มันคือการปรับพฤติกรรมนั่นเองนะครับ มันเป็นการฝึกอะนะ จริงๆแล้วผมจะบอกว่ามันคือการฝึกแล้วกันง่ายๆ มันเป็นทฤษฎีที่ คนที่เขาเรียนศึกษาเรื่องของการปรับพฤติกรรมในเด็กพิเศษเนี่ย เขาเอามาเพื่อที่จะฝึกให้น้อง มีพฤติกรรมที่ดีขึ้นนะ จะบอกว่างั้นก็แล้วกันนะครับ ทีนี้ ABA เนี่ยมันเหตุผลทั้งหมดก็คือเรื่องเหล่านี้นะครับ คือเราต้องการที่จะเพิ่มนะ reinforce เพิ่ม พฤติกรรมที่เราต้องการนะครับ ให้น้องฝึกก็คือเช่นการพูดนั่นเอง ลดนะครับ พฤติกรรมที่เป็นการกระตุ้นตัวเอง ซึ่งจริงๆไม่ได้ผิดนะ เพราะว่าในสถานการณ์ที่ตื่นเต้นเนี่ยน้องก็สามารถกระตุ้นตัวเองได้ แต่ว่าเราอยากจะให้น้องลดพฤติกรรมกระตุ้นตัวเองในภาวะที่น้องเกิดความเครียดนั่นเองนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเวลาน้องเครียดเนี่ยน้องก็จะเกิดการกระตุ้นตัวเองได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือการลด ความปั่นป่วนนะที่มันจะนำไปสู่พฤติกรรมอื่นๆที่ ทำให้น้องเครียดกว่าเดิมจากการที่ไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันยากลำบาก อย่างเช่น บางทีน้องอาจจะต้อง เหมือนกับว่าทำแล้วกำลังสนุก แล้วพอเราบอกว่าให้น้องเลิกน้องก็จะกรี๊ดอย่างเงี้ยนะฮะ เราอยากจะให้น้อง ลดนะครับความปั่นป่วนตรงนั้นนะครับที่มันเกิดจากภาวะความเครียด ให้มันรู้สึกว่าเอ้ยโอเคเราสามารถควบคุมมันได้นะครับ อันเนี้ยคือสิ่งที่เราอยากที่จะทำด้วยการ ใช้การบำบัดแบบ ทฤษฎี ABA นะครับซึ่งจริงๆแล้วoccupational therapy หรือว่า OT นะฮะ occupational therapy นะก็คือกิจกรรมบำบัด occupational ก็คือเหมือน activity อะนะ activity นะกิจกรรม ที่เป็น therapy ที่เป็นบำบัดนะครับเป็น therapy เนี่ยมันคือ มีการใช้ ABA เหมือนกันนะแม้แต่การเรียนปกติทั่วๆไปเนี่ยก็คือมีการใช้ ABA เหมือนกัน ในเคสทั่วๆไปนะครับของเด็กพิเศษนะครับว่าทำไม ความเครียดเนี่ยนะครับ ความเครียดเนี่ยมันถึงเป็นเรื่องปกตินะก็คือเด็กทั่วๆไปเนี่ยเครียดนะ ความเครียด anxiety is a common symptom of autism นะ ความเครียดเนี่ยนะครับมันเป็น เรื่องทั่วไปมันเป็น symptom มันเป็นสิ่งที่สังเกตเห็นได้นะ ของ การเป็น autism ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันอาจจะเกิดมาจากเรื่องหลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างเช่นอาจจะเป็นเรื่องของพันธุกรรม genes นะหรือมันอาจจะเป็น environmental factors ก็ได้นะมันอาจจะเป็นเรื่องของการ สถานการณ์ difficult situations นะสถานการณ์ที่ยากลำบากนะอย่างเช่นเสียงดังคนเยอะนะครับต้องไปอยู่ เราก็ต้องแบบ เจออะไรที่แบบว่าน้องไม่สามารถ process ได้ นะครับ ทีเนี้ยน้องก็จะรู้สึกว่าเครียด anxiety ขึ้นมานะ anxious ขึ้นมาเลยนะครับ ข้อ2นะครับทำไม anxiety ถึงมาเป็นเรื่องธรรมดา ก็คือ ปกติแล้วเนี่ยคนที่มี autism เนี่ยนะครับที่เป็น เด็กพิเศษเนี่ย จะได้รับนะครับประสบการณ์ที่ทำให้เครียดเนี่ย นะครับจากเรื่องปกติทั่วๆไปนะครับ due to common challenges they face นะครับ This theory makes sense considering the various stresses autistic people face, especially if they are navigating school work, various social interactions. ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดานะว่าการที่เราจะต้อง ไปอยู่กับ โรงเรียน เพื่อนร่วมงานหรือว่าสถานการณ์ ที่มันเป็นเรื่องของการเข้าสังคมนะครับ various social interactions เนี่ยพวกนี้นะฮะ มันก็จะทำให้เกิดความเครียดได้นะครับ แม้แต่ใน neurotypical นะครับ หรือว่า บุคคลที่มีประสาทรับสัมผัสทั่ว ๆ ไปเนี่ยก็รู้สึกเครียดเวลาที่จะต้องไป อยู่ที่โรงเรียน ไปอยู่กับเพื่อนร่วมงานที่ทำงานหรือว่าต้องไปเจอกับสังคมนะครับ ต้องไปเข้ากับสังคม ปรับตัวเข้ากับสังคมนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับเด็กพิเศษเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากกว่าเดิมอีกนะมันเป็นเรื่องที่ ลำบากมากกว่าเดิมนะมากกว่า neurotypical นะทั่วๆไปนะครับ ทีเนี้ยมาต่อกันนะครับ มันจะมี อันนี้ผมแถมให้แล้วกันนะครับ มันมี sensory assaults นะครับ ก็คือ เรื่องของประสาทรับสัมผัสที่แบบว่าถูกกระตุ้นนะครับ overload มากเกินไปนะครับ ในเด็กพิเศษเนี่ยถ้าถูกกระตุ้นมากๆเนี่ยบางทีเนี่ยการถูกกระตุ้นอย่างเช่นการสัมผัสการกอด เขาไม่ชอบเนี่ยนะมันทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดได้นะ physically painful นะเพราะฉะนั้น สำหรับเด็ก ที่มีความพิเศษ ที่ต้องการได้รับการดูแลเป็นพิเศษเนี่ย จริงๆแล้วการที่เราจะไปสัมผัสเขาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ต้อง case by case นะฮะแล้วแต่การวินิจฉัยของแพทย์ดูว่าบางเคสเนี่ยเขาชอบได้รับการกระตุ้นด้วยการสัมผัส เราก็สามารถสัมผัสได้ แต่ว่าบางเคสเนี่ยอาจจะรู้สึกไม่โอเค อาจจะรู้สึกไม่ดีด้วยซ้ำนะครับ หรือว่าเขาอาจจะ อยากจะให้คนที่เป็นครอบครัวที่เขาชอบนะคุณพ่อหรือคุณแม่เท่านั้นอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบว่าทั่วๆไปที่ occupational therapy นะ ดูความเหมาะสมได้นะครับว่าควรที่จะสัมผัสน้อง เพื่อเป็นการกระตุ้นหรือถ้าสัมผัสน้องแล้วเนี่ยน้องรู้สึกว่ามัน รู้สึก ลำบากหรือว่ารู้สึกแบบอึดอัดนะครับ ต้องดูว่าเป็นเคส by case ไปนั่นเองนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็คุยเรื่องของ ABA ไว้เท่านี้นะครับว่า ABA คืออะไรนะ ABA เนี่ยมันสำคัญหรือไม่สำคัญหรือว่ามันช่วย ในการ บำบัดหรือว่าในการฝึกนะครับสำหรับเด็กพิเศษอย่างไรนะครับ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูในรายละเอียดกันนะครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วพบใหม่ในคราวหน้านะครับสวัสดีครับ